Pineapple pen. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple, apple pen.
ก็มาอยู่กับช่อง Ccx2021 แล้วผมวันนี้ผมก็จะมา แจกแมพปากัวนั่นเองครับผมทุกคนเดี๋ยวผมหันหลังไว้ให้ดูนะ เยอะแบบมองอันนี้อยู่มัน มองเห็นไม่เยอะ ก็แมพปากัวนี้ก็เป็นแมพปากัวที่ไปฉลอง100 sub นะครับผม เนี่ย ก็โอเค ตัดภาพไป ดูมุมมองรีวิวเลยครับผมไปโอเคผมก็มาแล้วครับผมนะสำหรับส่วน หน้าเข้าครับผมหน้าเข้าก็จะประมาณนี้ครับผมก็คือไม่ได้มีอะไรมากก็ เหมือนไอ้ แมปล่าสุดที่ผมแจกไปอ่ะ กำลังไม่ได้เหมือนไม่ได้อะไรมาก หลังจากแบบอ่านกดอะไรแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม ก็มากดเริ่มก็ไม่ได้มีอะไรมากก็หลังจากกดเริ่มปุ๊บถามว่าทำอะไรต่อครับ ก็ตามมาดูนะ แล้วแต่ละแบบที่ผมทำไว้อะ สิ่งที่ต้องทำคือ เริ่มแต่ด่านแรกใช่ ดังนั้นก็ต้องกระโดดไปเรื่อยๆซึ่งไอ้ด่านนี้ผมว่าทุกคนน่าจะพอรู้แล้วมั้งว่าทำไงเนาะ อันนี้ก็ระวังโดนหลอกด้วยครับผม ด่าน2นะ ขอรีวิวด่านรีบๆเลยกัน ไม่รีวิวด่านแรกก็เป็นรั้วผมไม่ได้บอกนี่ว่า แมปมันง่าย <laughs> ประมาณความปานกลางครับผมความปานกลางประมาณปานกลางเอง เห็นลาวาแล้วยังอะไร แล้วก็ แบบ แล้วก็แบบนี้ไม่ได้มีแค่การกระโดดอย่างเดียวก็มีพวกตอบคำถามบ้างครับผม แล้วก็มีพวก ไหนวะนี่ไง การดูการ ผมค่อยไป respawn ไป set spawn ใหม่กัน แล้วการพวกตอบคำถามนะผม ก็มีนะ ไม่ได้ตอบคำถามอันนี้ก็ให้กระโดดลงไป แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับปกติครับเหมือนแบบปากปกติครับ นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโกโกบายครับ <laughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นด่านกระจกแต่มันไม่มีกระจกไงเกมนี้ก็หิมะทดแทนไปก่อนหรือเฉลยไปได้ไปทีนึง <laughs> เฉลยไป จุดหนึ่งเลย มันก็ไม่ได้สร้างนานมากไงคุณดูจากสภาพก็น่าจะรู้ว่า แมพปากัวผมมันไม่ค่อยดีอะไรแล้วก็มีด่านพวกนี้ผมก็ ให้เดาอีกแล้ว เลยวิธีการเดาหวังว่าคุณจะพอรู้ใช่ไหม มันจะมีคุณให้สังเกตบล็อกดีๆบล็อกมันจะเหมือนกันใช่ไหมแต่มันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะผม สังเกตรูปร่างบล็อกดีๆนะ ปึ๊บ เฉลยละ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก แต่ที่ต้องใช้ความอดทนเยอะ ซึ่ง ก็ตามประมาณนี้ครับผมไม่ได้มีอะไรมากก็ถ่าย3 โห4ทีเลย ด่านแมกมาด่านอะไรพวกนี้ก็เป็นด่านปกติครับเหมือนปกติเลย ด่านนี้ก็เป็นพวกด่านอันนี้ หลังจากที่พวกคุณผ่านตรงนี้แล้วใช่ไหม ถ้าคุณตรงนี้ปึ้ง กระโดดไม่ติด ทับคิวได้ครับคิวได้กลุ่มไม่ได้บอกนะทับคิวไม่ได้ผมทับคิวได้ เพราะปกติผมก็ทำแบบนั้นนี่คือการ ผมเริ่มด่านใหม่แต่ด่านที่20เริ่มด่านใหม่แต่ด่านที่7แล้วก็ตาย ซึ่งไอ้พวกนี้ ให้ทุกคนสังเกตมันที่ ใครที่กระดูกผ้านะผม ให้สังเกตมาที่ตรงนี้ครับผมและ หนึ่งนะ F1 อะไรวะF1 อยู่นี่ นี่ให้สังเกตที่เลเวล19ใช่ไหมนั่นแหละ ดูคำตอบนะ ตรงนี้ก็เป็นปกติครับผมขี้เกียจ ตรงนี้ก็ปกติเหมือนกันครับเพราะว่าผมขี้เกียจอีกก็อันนี้ก็ปกติครับ ก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละ นี่สนุกไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันแหละ ก่อตามนะครับผมใครมีเพื่อนก็กระโดดให้เพื่อนกระโดดมาแล้วก็ให้เพื่อนไป save แต่ ให้ตีไปอีกครับผมแล้วก็ตามมาครับ มันทำไม่ได้นี่หว่า ผมบอกห้าม TP ใช่ไหมนั่นแหละ ก็ไม่ต้อง TP ครับผมเต็ม ลบกดนั้นออกไปแล้ว <laughs> TP เลย พวกนี้ก็เป็นพวกเหมือนเดิมครับก็มั่วๆเหมือนเดิมก็หิน ไม่ใช่หินเนี่ยเป็นบล็อกเลยไม่รู้จำไม่ได้ครับ นี่ก็รู้ว่าเหมือนเดิมครับผม และด่านสุดท้ายนี่เป็นด่านที่ ทุกคน ต้องรู้สึกว่าแล้วก็ด่านนี้คุณจะรู้สึกว่า เราเป็น ผู้ชมเก่าเราเป็นผู้ชมใหม่นี่หว่า จะรู้ได้ไงวะส่วนผู้ชมเก่าจะรู้แต่ผมว่าน่าจะเลิกติดตามหมดแล้ว <laughs> ระหว่างไม่ได้ทำคลิป2 เดือนเนี่ย ก็ให้ save ไปด้วยครับผม คุณจะได้ทับคิวมาได้นะ ซึ่ง Ccx2021แจกแมพปากัวตอนกี่ sub นี่คือคำถาม ซึ่งว่าคนที่ IQ 200 ก็น่าจะเข้าไปช่องบงนะ <laughs> ใบแค่นี้ <laughs> ไปทำอะไรที่ช่องผม ก็ประมาณนี้ผมหลังจากจบตามปุ๊บก็จะมีพวกแบบนี้ผมซึ่ง ไปอ่านเอานะเยอะๆ ก็เป็นบอกว่า มีแค่30ด่านไม่ก็จบแล้ว รอภาค2 500 sub 500 sub ผมจะทำสัก50ด่านเนาะ ใช้เวลาเยอะ อันนี้ใช้เวลา2สัปดาห์ แต่ หลังจากสร้างปุ๊บ ตามนั้นครับขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจลงคลิป นะเลยทีนี้ นี่ก็เป็นพวกผู้สร้างครับผมก็เป็น เครดิตผู้สร้างก็มีแค่คนเดียวผม คือผมอะ ก็มีตามประมาณนี้ผมก็7นาทีเนาะเดี๋ยวผมไปตัดคลิปให้มันเหลือสัก4นาทีแล้วบาย บ๊ายบายก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผมนะ ช่อง CC0021 ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ครับผม เพื่อจะให้ตะลุยไปถึง500 sub ได้ผมก็คลิปที่วันที่ผมลงก็เป็นวันเกิดผมพอดีครับผมก็คือวันที่16สิงหาคม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ทำคลิปวันอาทิตย์นั่นแหละ เนาะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ